สวัสดีครับท่านผู้รับชม ทั้งหลายครับวันนี้ ตัวกับผม หมอปู่ฤาษีชัยใจดี เรื่องของ อภิธรรมเจ็ดพระคัมภีร์ เรื่องของ ตั้งแต่หมวด ทั้งหลายจนถึง เจ็ดบท ตอนสรุปของ พระมหาปัฏฐาน เกี่ยวกับเรื่อง ปัจจัย มีทั้งหมดยี่สิบสี่ปัจจัย ที่เราได้สวด ว่าเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโยโหติ แล้วก็ที่เราสวด บทของปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง ไปจนถึง วนไปจนถึง มรณะครับ บทสรุปสุดท้าย ของชีวิต ทั้งหมด ของ ดวงจิตวิญญาณ ของสัตว์ที่ ได้กำเนิดเกิด พระพุทธเจ้าท่านทรงได้ ตรัสเรื่อง อภิธรรม มูลฐานเหตุนี้ ได้ได้แสดงบน เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จขึ้นไปบนดาวดึงส์ ไปจำพรรษา สามเดือน เพื่อโปรดพุทธมารดาก็ได้แสดงพระธรรม โดยสรุปพระธรรม เจ็ดพระคัมภีร์ธรรม นี้เป็นมูลเหตุของโครงสร้างของชีวิต ทั้งหมดชีวิตมนุษย์ทั้งหมด ประกอบด้วย มีสองฝ่ายคือฝ่ายดับและฝ่ายเกิด สมมติว่าฝ่ายดับคือทางขวามือ นะครับคือนิพพานอันนี้จะไม่เล่า อธิบาย ฝ่ายเกิด หมายถึงว่าชีวิตทุกชีวิตของสัตว์รวมทั้งมนุษย์ที่เกิดอยู่ มีประกอบด้วยสามสิ่ง สิ่งแรก ก็คือจิตดวงเดียว สิ่งที่สองคือเจตสิกคือการกระทำ สิ่งที่สาม ก็คือ ขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ นะครับ จิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสารวัฏฏวน เวียนการเกิด การแก่เจ็บตาย จิตดวงเดียวอาศัย อะไรเป็นพาหนะปัจจัยจิตดวงเดียวอาศัย มือขวาขอแสดงเป็นบาปอกุศล บาปอกุศลจะไม่เล่า ในเวลานี้เพราะไม่มีเวลามันสั้น จะแสดงถึงบุญกุศล ความดี จิตหนึ่งดวงจิตวิญญาณดวงเดียวของเรา สร้างบุญกุศลความดี คือเจตสิก และก็สร้างที่อยู่ในร่างกายขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปสังขารเหล่านี้ เวทนา ความรู้สึก สัญญาความจำ สังขารความคิด วิญญาณคือการรับรู้ บทสรุปในวันนี้ <coughs> ที่ได้มาเล่า เพื่อประเทืองสติและปัญญาให้รู้ ให้เข้าใจ แล้วก็ให้เห็น ถึงว่าเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ในฝ่ายที่เราเกิดอยู่นะครับ ถ้าเราเลือกได้เราจะต้องเลือกว่าจะต้องทำบุญกุศลให้มากที่สุด แล้วก็ละบาปอกุศลกรรมชั่ว ฝึกจิต ให้บริสุทธิ์ ด้วยการปล่อยวาง อยู่ในสามอย่างหลักปฏิบัติของศาสนาพุทธ มีศีล สมาธิปัญญา คือหลักธรรมที่อยู่ตรงกลาง ทางสายกลาง ที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบาปอกุศลนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม ขณะนี้ตัวปู่ฤาษีหมอชัยใจดีพักอยู่ที่กุฏิเล็กๆที่อยู่ติดกับป่า ตรงฝั่งนั้นจะเป็นป่า แล้วจะมีแอ่งน้ำ บริเวณแถวนี้มีต้นไม้ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของกรมป่าไม้ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าสำนักสงฆ์สวนป่าอารัญปิยวงศ์ บ้านพวา ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน หลวงพ่อทองบ่อนารัญชโย นะครับ สภาพภายในวัดก็ เป็นวัดที่กำลังบุกเบิกในการก่อสร้างมาได้สี่ปีกว่าๆจะเข้าปีที่ห้าปีนี้ ในวันนี้ ก็ จะขอเชิญชวน ขอเรียนเชิญ ญาติธรรม ผู้มี จิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ขอเชิญชวนกันมาค้ำชูอุปถัมภ์ พระพุทธศาสนาด้วยกัน วันนี้โครงการดีๆที่ปู่ฤาษีหมอใจเจดีได้นำมา คือโครงการ หล่อเทียน เทเทียนถวายเทียน เข้าพรรษาให้กับทางวัด ป่ารันปิยวงศ์แห่งนี้ โครงการหล่อเทียน เทเทียน แล้วก็ ถวายทอดเทียนเข้าพรรษา ที่วัดจะมีทุกปี ในวันนี้ ในฐานะที่ จะยกตัวอย่างของสุภาษิตโบราณที่ว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น จะขอเปรียบเทียบสุภาษิต คือว่าขณะนี้ปู่ฤาษีหมอชัยใจดีได้มาอยู่ อาศัยภายในวัดประมาณเดือน เศษเดือนครึ่งตั้งแต่สถานการณ์ ที่ว่าให้สั่งหยุดเรื่องโรคระบาดนะครับ ก็ได้นึกถึงบุญคุณของ สถานที่ที่ให้ได้อยู่อาศัย จึงคิดโครงการ นะครับ โครงการนี้ ปู่ฤาษีเองก็ไม่ได้มีปัจจัยไม่ได้มีเงินไม่มีทองเพราะว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่ใช้ สมองความคิดสติปัญญา ก็เลยเดินขึ้นไป เจอสิ่งนี้ครับ เรียกว่า น้ำตาเทียนหรือขี้เทียนมีจำนวนมาก ที่อยู่ในวัด จึงนำมา คิดค้นเพื่อที่จะทำให้เกิดบุญกุศล ด้วยการ คิดโครงการ หล่อเทียนเทเทียนถวายเทียนทอดเทียนเข้าพรรษา จึงขอเชิญชวน ทุกท่าน เทียนหนึ่งต้น ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ บริจาคทานเป็นบุญเป็นกุศล ต้นละห้าร้อยบาท ขอให้ท่านส่งที่อยู่ชื่อนามสกุลที่อยู่ และจะเขียนติดที่เทียนนี้เป็นเจ้าภาพพร้อมจำนวนเงินห้าร้อยบาท โครงการนี้ดียังไงอธิบายนิดนึง คำว่าจาคะคือการบริจาคคือปัจจัยของท่านที่ได้มา ด้วยความบริสุทธิ์นำมาบริจาค ทานในครั้งนี้ คือเป็นการให้ ให้เพื่อสร้างบุญ บุญก็คือความคิดที่ท่านกำลังคิดที่จะทำก็เป็นบุญ กุศล คือเจตสิกที่การที่ท่านลงมือลงแรงลงใจ บริจาคมาแล้วก็จะได้กุศล อานิสงส์ อานิสงส์นี่มากมาย เพราะว่าการประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษา นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสามขั้นตอน ขั้นตอนแรก จะเป็นการบวงสรวงด้วยการเปิดบายศรีสี่ทิศ มีไหว้พระ มีขันน้ำมนต์ นะครับ ทำการสวดประมาณสองชั่วโมงต่อการเทเทียนหนึ่งต้น ถือว่าเป็นพิธีที่ครบพิธีโบราณ ตามประเพณีโบราณ ท่านได้ มีชื่อนามสกุล ที่อยู่ของท่าน จะได้เขียนแล้วก็บรรจุไว้ในเทียนเล่มนี้ ว่าท่านเป็นผู้สร้าง ท่านเป็นผู้ร่วมเลเทร่วมหล่อ นะครับและจะได้ไปถวาย นะครับเมื่อท่านเข้ามาที่วัดท่านก็ได้นำเทียนนี้ไปถวาย ท่านก็จะเห็นว่า ชื่อของท่านติดอยู่ ท่านได้ร่วมทุกกระบวนการตั้งแต่บวงสรวงพิธีหล่อ แล้วก็มีรายชื่อ ท่านได้ทั้งจาคะคือบริจาค ทานคือการให้บุญคือความคิดที่ได้ทำแล้วก็เป็นบุญแล้วกุศลก็คือการลงมือปฏิบัติเป็นเจตสิก นะครับแล้วก็เมื่อท่านมาถึงวัด บุญของรูปขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณท่านได้นำมาถวาย นะครับ บุญกุศลกรรมนี้ที่ท่านทำได้ครบถ้วน วันนี้อธิบายให้ฟัง ให้เกิดทั้งปัญญาทั้งสติ และให้เกิดความรู้ไปด้วยนะครับ ท่านสามารถ บริจาคทานในครั้งนี้ นะครับในบัญชีที่ขึ้นตรงนี้นะครับ บัญชีที่ขึ้นตรงนี้ นะครับ ท่านบริจาคเข้ามานะครับ ขอบอกว่า เทียนนี้ก็เป็นเทียนที่อยู่บนวัดเป็นเทียนของฟรีเป็นของวัด นะครับ วันนี้ปู่ฤาษี หมอไชยใจดีได้ทำพิธีให้กับท่านเอง ด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับเพื่อเป็นการสร้างบารมีให้กับขันธ์ห้า ตนเอง ให้กับเจตสิกและจิตวิญญาณ ปู่ฤาษีไม่ต้องการค่าใช้จ่ายใดๆ ที่หักเป็นของปู่ฤาษี สักบาทสักสตางค์ ทุกบาทที่ท่านบริจาคมาต้นละห้าร้อยบาท ท่าน ยกให้กับทางสำนักสงฆ์แห่งนี้ทางวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะสมทบทุนในการก่อสร้าง หลากหลายอย่างที่อยู่ในวัดเดี๋ยวนี้ มีทั้งสร้างศาลาวิหาร ห้องน้ำเรือนพักผู้ปฏิบัติธรรม ห้องครัวนะครับ มีทั้งการสร้าง ศาลาครับ ที่สวดมนต์นะครับ วิหาร แล้วก็มีการสร้างห้องน้ำ นะครับ ของผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็มีการสร้าง ที่พักของผู้ปฏิบัติธรรม ครับ ต่อไปก็มีการสร้างห้องครัวด้วยนะครับ ห้องครัว หลากหลายอย่างที่กำลังสร้าง แล้วก็ ที่กำลังสร้างอยู่คือองค์ปู่องค์ย่าศรีสุทโธ นาคราชย่าปทุมมานาคราช จะมีบ่อน้ำสระอโนดาตข้างล่างด้วยนะครับ จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ที่แวะผ่านมาหรือเห็นข่าวสารนี้ ร่วมและสนใจในการสร้าง ติดต่อได้ที่วัดสวนป่าอารัญปิยวงศ์ หลวงพ่อทองบ่ออานะ นารัญชโยนะครับ ก็จะขึ้นที่อยู่ให้นะตรงนี้นะครับ ที่อยู่วัดแล้วก็เบอร์โทรติดต่อหลวงพ่อนะครับ ที่สุดนี้ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมด ที่ท่านได้ เสียสละจาคะนะและบริจาค การให้ทาน การสร้างบุญด้วยความรู้สึกนึกคิด การสร้างกุศลด้วยการลงมือปฏิบัติ นะและการสร้างบารมี ขอผลบุญนี้ ท่านจงได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเปี่ยม ขอจตุ ทิสารพรชัยทั้งสี่อายุวันโนสุขังพลังจงสำเร็จประโยชน์แก่ท่านทั้งในโลกนี้ และโลกหน้าเทินสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ